สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เดินทางพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลข กับน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชมซึ่งน้าหนุ่ยนี่ก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะ ฝันเลขนี่ถูกมาแล้วสองงวดซ้อนแม่นบ่น้าหนุ่ยค่ะงวดนี้ก็เป็นงวดที่สามเนาะค่ะเนาะก็มาฟังเรื่องราวความฝันกับน้าหนุ่ยนำกันเนาะค่ะเนาะว่าน้าหนุ่ยนี่สิฝันว่าจั่งใดเนาะค่ะน้าหนุ่ยฝันว่าจั่งใดน้อน้าหนุ่ย
ครับผม ครับก็ฝัน เห็นผีตานีนะครับ
โอ
ฝันเห็น้ผีตานีมาบอกหวยครับผม
ค่ะค่ะ
ครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ย
นี่เฮียนจังเขาเรียกออกกล้องแล้วหมาเห่าเลย
สองงวดซ้อนล่ะครับ FC สองงวดซ้อนล่ะครับ เป็นจังไดครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับเพิ่นมาดึงขาแนวใดฝันแนวใดครับนั่น
ครับ ตกเย็นครับกินข้าวไปทำงานมาครับไปทำงานมากินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อน
ครับ
ตกดึกมา5 ทุ่มเที่ยงคืนได้ครับ
ครับ
ก็เอ๊ะ ได้ไอเหมือนคนมาดึงขานะครับ
ครับผม
เหมือนคนมาดึงขา ก็ในความฝันนะครับเนาะก็สะดุ้งตื่นเนาะ
ครับโอ้
ครับสะดุ้งตื่นก็เห็น แม่ตานีเนี่ยนะครับ
เห็นเป็นคนเดิมเลยบ่ครับ
เห็นเป็นคนเก่าเนี่ยนะครับ
อืม โอ
ผม้ยาวหน้าขาวแต่งหน้าแต่งตา
โอ้นะครับเนาะ
หน้าขาวมาดึงขา บอกลุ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 กบอก จะบอกหวยให้ <laughs> เดี๋ยวมันจะบอกหวยให้บอกเมื่อไหร่จะได้สักทีชุดนั้น
อื ม โอ้ยอยากได้ชุดไทยเนาะ
มัน อยากได้ชุดไทยหลาย
โอ้ยแนวหันก็ได้หน่อยเนาะครับพี่หนุ่ยเนาะ
ให้น้อยก็ชุดนี้ก็ยัง
ไม่พอ
ไม่ทัน ไม่ได้ไม่ถนัดสักทีนะครับ
อ้าวงวดนี้
ไม่เต็มสักที
งวดนี้ขอให้จังๆเนาะ
ครับผมวันนี้ก็เอาให้จังๆครับวันนี้หน่อยหนึ่ง
อืมครับ
วันนี้ก็ ดึงขาบอกเลขครับผม
ห้องบอกเลยหรือเขียนให้ครับ
บอกเลยครับ
บอกเลยเนาะ
ครับผม บอกเลขเอานุนี่เอาไปแทงเนี่ยสามตัว223
โอ้ 223
ครับผม
ครับผม
สามตัว223 223ข้างล่างก็45
สามตัวอะไรนะครับ
223ครับ
223
ครับผม
ล่าง45
ข้างล่างก็45
อืม
บอกเอาไปแทงงวดนี้แล้วอย่าลืมนะไปซื้อของให้ด้วยครับ
โอ้เพิ่นอยากได้เนาะครับเนาะ
ครับผมอยากได้ชุดหลาย
โอ้ย แนวหันก็ได้หน่อยคือว่าล่ะครับ FC แต่ก็เข้ามาแล้วสองงวดเนาะครับเนาะนั่นหน่อย
ครับ เข้ามาสองงวดแล้วครับ
บาดนี้
ก็
ครับ
คงมีใครถูกบ้างนะครับไอ้5005นะครับนะ
อืมครับผม
ที่บอกไปนะครับ คงมีคนถูกไม่หรอก
ครับ
ครับ
แล้วผีสาวล่ะครับที่มาเต้นกอดเอวนั่นน่ะกอดเอวนั่นน่ะ
อ๋อผีสาวนี่ก็ยังไม่มาเลยครับผม
ยังไม่มามาครั้งเดียว
ยังไม่มามาครับมาหนเดียวครับผม
อืม
มาบอกเลขให้คนเดียว
ครับ
ก็ไม่รู้เลขอะไรก็ลืมแล้วเนาะผี
เลขตัวไหนนะนี่
ไอ้ ผีสาวก็64นะครับ
ผีสาวนี่64
ครับผม6474
อืมโอ้6474เนาะ
ครับผมบอกสองตัว
โอ้ครับครับครับ
ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดถูกอีกก็จะเส้นจะ
แน่นอนเนาะรอบนี้เนาะ
จุดครับจะจุดธูปไอจุดธูปไหว้นะครับ
ครับอืม
ไปถูกไอ ซื้อเอาอาหารหวานคาวไปเซ่นไหว้น้ำเขียวน้ำแดงไปเซ่นไหว้สักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ครับผม
อืมดึงขาสะเดิดตื่นทันที
ตื่นเลย
โอ้ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
<laughs>
นี่ล่ะครับท่านผู้ชมต้นกล้วยต้นนี่ล่ะ กำลังเป็นหน่วยครับท่านผู้ชมเนาะกำลังออก หวีออกหน่วยก็หลายต้นเนาะครับ โชคใหญ่ล่ะครับน้าหน่ยถือว่าเป็นเรื่องดีล่ะเพิ่นมาหาเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดหยังใส่เนาะ
ไม่ได้เฮ็ดไม่ได้มาหลอกไม่ได้มาอะไรเลย
โอ้ครับครับ
มาถึงก็กำลังนอนเพิ่นก็มาเขย่าเลย
เขย่าบอกทันที
เขย่าเขา เขย่าขา บอกเลขบอกเอาไปซื้อเอาไปซื้อเลย
โอ
บ้อกเลขฉันจะบอกเลขให้
ยครับผม ครับเอางวดวันที่16นี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
16กรกฎาคมพศ 2566ครับน้าหน่ย
ครับ ครับผมใครถูกก็อย่าลืมส่ง เงินมาซื้อชุดให้แม่ตานีหน่อยเด้อครับ <laughs> มาทำบุญทำทาน
ซอยกันซอยกัน อ่ะซอยกันเนาะ อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับเพิ่นมีโชค
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวความฝันของน้าหนุ่ยไปแล้วเนาะค่ะเนาะน้าหนุ่ยนี่เพิ่นฝันเห็น ผีตานีค่ะหรือว่านางตานีเนาะค่ะท่านผู้ชมมาดึงขาบอกเลขค่ะ กะเดี๋ยวจ่าป้อกะสิไปสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะงวดวันที่16กรกฎาคมค่ะท่านผู้ชม2566แต่ว่าในคลิปก่อนหน้านั้นน้าหนุ่ยเพิ่นก็ฝันอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ฝันว่ามีผีผู้หญิงมาดึงขาบอกเลขโอ้ยมากอดเอวบอกเลขค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจ่าป้อกาสิสรุปร่วมกันในคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมฟังนำกันพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะในคลิปก่อนนั่นเนาะค่ะเนาะผีสาวค่ะกอดเอวบอกเลขค่ะท่านผู้ชมมาเกาะเอวแล้วก็บอกเลขน้าหนุ่ยเนาะค่ะเนาะตัวเลขในคลิปก่อนนั่นที่จ่าป้อบ่ได้มาถ่ายทำกับน้าหนุ่ยก็คือ64แล้วก็74เด้อค่ะท่านผู้ชมซึ่งน้าหนุ่ยเพิ่นฝันเห็นผีผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ มากอดเอวแล้วก็บอกเลขค่ะตัวเลขที่ได้ก็คือ6474ค่ะท่านผู้ชม มาในรอบนี้ค่ะท่านผู้ชมมาในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะมาในมื้อคืนนี้น้าหนุ่ยฝันอีกค่ะท่านผู้ชม ฝันอีกว่าเห็นผีตานีค่ะ ผีตานีอยากได้ชุดไทยว่าซั่น มาดึงขาน้าหนุ่ยค่ะดึงขาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม ดึงขาบอกเลข3โตวเด็ดๆเลยค่ะตัวเลขที่น้าหนุ่ยให้เฮามาก็คือ 22345เนาะค่ะเนาะฝันเห็นผีตานีมาดึงขาบอกเลขว่าอยากได้ชุดไทยค่ะส่วนคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปก่อนหน้านั้น ที่หว่างช่วง3-4มื้อนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็บ่ได้มาติดตามเนาะค่ะเนาะฝันเห็นผีผู้หญิงกอดเอวบอกเลขค่ะ64แล้วก็74เนาะค่ะเนาะมาในคลิปนี้ฝันเห็นผีตานีมาบอกเลขก็คือ23 223แล้วก็45เนาะค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ จ่าป้อกามาติดตามน้าหนุ่ยเป็นคลิปแรกค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เนาะค่ะเนาะหลังจากที่บ่ได้มาติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยก็โดนเติบแล้วค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ให้ท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขของน้าหนุ่ยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมคันท่านผู้ชมทางบ้าน มีเรื่องราวความฝันหรือว่ามีตัวเลขดีๆเด็ดๆอยากแบ่งปันช่องจ่าป้อก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะที่เบอร์โทรด้านล่างทางใต้คลิปเนาะค่ะเนาะมีเรื่องราวความฝันอยากแบ่งปันอยากเว้าให้ฟังแบ่งปันตัวเลขก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะที่แวะเวียนเข้ามาชมรับชมรับฟังแวะเวียนเข้ามาติดตามช่องจ่าป้อเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของน้าหนุ่ยค่ะ6474เนาะค่ะท่านผู้ชม22345ค่ะประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ